ชึบ เก่งมาก ทำได้ดีมาก แฮ่ๆ ขอบคุณครับเถ้าแก่ อืม คงต้องพาเข้าไปลึกกว่านี้หน่อย ข้างในสัตว์ป่าจะดุกว่านี้ กลัวไหม ไม่กลัวครับ ดี มุ่งมั่นดี งั้นก็ไปกันเถอะ จากวันนี้เป็นต้นไป เรียกฉันว่าอาจารย์นะ ครับ อาจารย์ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีแต่ศพของพญามารเกลื่อนกลาดตลอดทาง แถมทุกตนยังอยู่ในร่างเดิมแล้วด้วย ฝ่ายนั้นต้องเป็นยอดฝีมือแน่ ไม่แน่อาจจะเป็นสามท่านนั้น ถึงจะไม่รู้ว่าใครทำ และมีจุดมุ่งหมายอะไร แต่สำหรับพวกเรา มันเป็นเรื่องดีอย่างมาก ดูสิ ถุงหอมอยู่ตรงนั้น พวกเราเข้ามาใกล้ขนาดนี้ ทรงเคอร์กลับไม่รู้ตัว การที่ร่างแยกถูกทำลายคงสร้างผลกระทบต่อเขาอย่างใหญ่หลวง ตอนนี้เขาไม่มีแก่ใจมาจัดการพวกเราแน่ รีบนำถุงหอมมา แล้วก็ไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่นะ ทรงเคอร์กำลังบรรลุแล้ว นี่เราคำนวณพลาดงั้นเหรอ ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจพวกเรา รีบหนีดีไหม ไม่ได้ ตอนนี้เขาสัมผัสถึงพวกเราไม่ได้ก็จริง แต่เมื่อไหร่ที่เราขยับ เขาจะรู้ตัวทันที ยังไม่ทันออกไปจากหุบเขาก็คงถูกมารบริสุทธิ์ตามล่าแล้วล่ะ งั้นต้องทำยังไงครับ บุกหรือ เห็นส่วนล่างของต้นไม้ที่สีแตกต่างออกมานั่นไหม นั่นคือดวงใจต้นของเขา เราต้องทำลายมัน ในตอนที่เขาไม่ทันตั้งตัว พลังของเขาจะลดลงมหาศาล ไม่มีกำลังพอต่อสู้กับพวกเราอีก ดวงใจต้นไม้เป็นสิ่งสำคัญพอๆกับแกนมารของอสูร ตันเถียนของมนุษย์ สิ่งอื่นเทียบไม่ติด จะทำลายง่ายๆได้ยังไง ต้องหาวิธีเอาถุงหอมกลับมาให้ได้ ฉันสังเวยลูกหลานชั้นเยี่ยมไปมากมายขนาดนั้น หากคิดหันหลังกลับก็ถูกจับได้ในทันที มีแค่ต้องเดิมพันสักตั้ง นั่นมันสมบัติลับของสกุลหลี่ เขตอาคมซ่อนตน มันมีขอบเขตจำกัดถึงจะใช้หลบหนีไม่ได้ แต่ทำให้พวกเราปักหลักอยู่ที่นี่รอเวลาที่เหมาะสมได้ ขอบเขตจำกัด ทุกคนย่อตัวลง ขยับเข้ามาใกล้ๆกัน มันถึงจะพอรับไหว เฮ้อ มนุษย์ที่ต่ำต้อยดังมดแมลง คิดว่าข้าไม่รู้จริงๆเหรอว่าพวกแกซ่อนอยู่ที่ไหน วิชาซ่อนตนไร้สาระ คอยดูซิว่าข้าจะทำลายมันยังไง เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆถึงปรากฏพลังกดดัน ไร้รูปร่างขึ้นอย่างไร้สาเหตุ บ้าบอจริงๆ เห็นเป็นป่าทึบ แต่กลับไม่มีสัตว์สักตัว นั่นสิอาจารย์ แปลกจังนะครับ ช่างเถอะ ไปดูข้างหน้ากัน เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรอยู่ อาจจะมีสัตว์ตัวใหญ่ก็ได้ เฮ้อ ข้าจะปล่อยพวกแกไปก่อน หลุดพ้นจากพลังขุมนี้เมื่อไหร่ ข้าจะมาจัดการพวกแกอีกที ก็ยังไม่มีแฮะ งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้พักผ่อนก่อน ครับอาจารย์ ต้นไม้ต้นใหญ่นี่ดีจัง ต่อให้ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวแล้ว นั่นพวกแม่งทำอะไรกัน ปูที่นอนพร้อมหลับใต้เปลือกตาของซ่งเคอเป็นเทพจากแห่งหนตำบลใด หรือว่าเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินหนา ในขณะที่อาคมซ่อนตนทำงาน เขาเห็นพวกเราเหรอเฮ้ย เดินมาทางนี้แล้ว บังเอิญ บังเอิญแน่ๆ อาคมซ่อนตนปกป้องจากการสัมผัสทุกประการ ไม่มีทางที่จะมองจากภายนอกเข้ามาเห็น สวัสดีครับ พวกคุณมารวมตัวกันอื้อเหรอ อะไร พวกเราไม่เป็นไร ได้พบกันเป็นวาสนา ผู้ชายด้วยกันทั้งนั้นไม่ต้องเกรงใจ ผมแค่อยากจะถามว่ามีกระดาษเหลือไหม แล้วขอผมร่วมวงได้หรือเปล่า ไม่รู้อะไรทั้งนั้น เอาเถอะ ในเมื่อพวกคุณไม่มีกระดาษ งั้นผมก็จะอดทนขมิบตูดไว้ อื้อเสร็จแล้วมานั่งคุยกันนะครับ ล้ำ เลิศล้ำ ถึงขนาดมองทะลุอาคมซ่อนตนได้ เอาไงดี ช่างเถอะ ตอนนี้ถึงจะหนีก็หนีไม่พ้น ในเมื่อผู้อาวุโสท่านนี้ เชื้อเชิญให้เราเข้าไป ก็คงปกป้องเราให้ปลอดภัยได้ อาคมซ่อนตน ขยับได้ในระยะเล็กๆเท่านั้น ไม่อย่างนั้นจะสลายไป โคตรเหนื่อย ต้องระวังหน่อยนะครับ นั่งยองนานๆ ขาจะชาเอา แถมเสี่ยงเป็นตะคริวด้วย ขอขอบคุณผู้อาวุโสที่ตักเตือน ไม่เป็นไรครับ อ่า จงชิงปวดฉี่เหรอ อือ นางหนูนี่ อย่าบอกนะว่า เจ้ามนุษย์หน้าตาย จงกลายเป็นปุ๋ยไปซะ อาจารย์ เปลือกไม้ตรงนี้แปลกจริงๆ ไหน ฮะ ฮัดชิว นี่มันวิชาอะไร เมื่อกี้เห็นไหม แค่ผู้อาวุโสท่านนี้จาม ก็ปัดเป่าการโจมตีของซ่งเคอจนหมดสิ้น เหมือนอากาศจะเย็นลงนะ หรือว่าแพ้เกสรดอกไม้ บลื้อ หนาวจัง ฮ่าฮ่าฮ่า มีผู้อาวุโสท่านนี้คุ้มกะลาหัว พวกเราก็ไม่ต้องกลัวแล้ว ลุกยืนผงาด ว้า แปลกจริงๆด้วย จงชิง มีด ครับอาจารย์ นะ นั่นเขาจะทำอะไร ถ้าฉันเอาไปแกะต้องออกมาเป็นประติมากรรมชิ้นงามแน่ ไม่แน่อาจจะทำให้ skill แกะสลักของฉันก้าวหน้าขึ้นด้วย อย่าได้หวัง ข้าจะใช้พลังตบะทั้งหมดที่มีหยุดยั้ง อืม มีใจอยากกลับบ้านไปนั่งแกะไม้ขึ้นมาเลย
คว้านดวงใจต้นของซงเคอเพื่อเอาไปแกะสลัก
ข้าอดทนมาแค่ไหนกว่าจะบรรลุ เพียงพริบตาเดียวก็ตกลงไปกึ่งบริสุทธิ์อีกแล้ว โย บินไป เลโอเลโอเลโอเล เสียงนี้หรือว่าจะเป็นสามท่านนั้น วิบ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 ปั๊บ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 ในที่สุดพวกเราก็รวยแล้วครับ ใช่จริงๆด้วย พวกอาวุโสอย่าเข้าไป ออกมาขอรับให้พวกเขาผ่านทาง ใครมันบังอาจลอบโจมตีเดชชายผู้นี้ว้า จะไปไหน แง่หนีหนีไปแล้วจะพ่ายแพ้หมดทัพไม่ได้ ถุงทองกลับมาเน่ หญิงก็ว่าทำไมไม่เห็นในโรงซ้อมที่แท้ก็หนีออกมาเล่นไกลขนาดนี้ ออกมาทำอะไรกัน พูด นั่นหมาป่าเกินผืนฟ้าที่ใช้อุ้งเท้าเดียวตบหูโม่จนตาย และนั่นก็คือชายชุดดำที่กระทืบร่างแย่ของซ่งเขอจนพ่ายแพ้ราบคาบ อุตะอะแฮม บอกมาเร็วๆว่าไปเอาเหรียญทองพวกนี้มาจากไหน เก็บเก็บมา เก็บมาคราวนี้เก็บมาจริงๆขอรับ ในป่าลึกแบบนี้ บอกว่าจะไปขโมยใครก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี สงสัยจะขุดกันมาจากภูเขาสักที่นั่นแหละ เอาเถอะ ครั้งนี้ฉันจะปล่อยไป ส่วนเงินฉันจะดูแลให้เอง แต่ว่า แต่ว่าพวกเราเป็นคนเก็บมา แล้วยังไง ฉันดูแลคนทั้งบ้านไม่ต้องใช้เงินเหรอ พวกแกเอาแต่กิน กินเสร็จก็นอน เคยคิดบ้างไหมว่าฉันลำบากขนาดไหน เอาเถอะ ฉันให้อีกเหรียญก็แล้วกัน อากาศเย็นไปเก็บฟืนมาก่อไฟไป ขอรับดวงใจต้นของข้า ตะบะของข้า เอ๊ะ เด่นชัยจะระบายความเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียเหรียญทองทั้งหมด ด้วยหมัดนี้ เอ๊ะ ไอ้นี่มันถุงหอม มันตกลงสู่มือของผู้อาวุโสแล้ว ช่วยไม่ได้ คงต้องรอโอกาสและหาเวลาที่เหมาะสมพูดกับเขาอีกที เรื่องอะไรกัน ปล่อยไว้ไม่ได้ ชิกชิก เรียกว่านายท่านสิ แม่เจ้า ช่างเถอะ เริ่มชินแล้วล่ะ ของเล่น ข้าเป็นเพียงของเล่นในเงื้อมือเขา ต้องรีบหนี เอ้า เกิดอะไรขึ้น ผ่านไปคืนเดียวทำไมโล่งโจ้งแบบนี้ล่ะ ทุกคนทำตัวปกติดี หรือว่าก่อนหน้านี้ฉันฝันไป อย่าบอกนะว่าเราสมองเสื่อมเข้าแล้ว อาจารย์วันนี้ฝึกอะไรครับ เออ นั่นสินะ ฉันว่าเธอฝึกมาพอสมควร ลงเขาได้แล้วล่ะ ผู้อาวุโส หือ ครับ ต้องขออภัย แต่ว่าถุงหอมที่ท่านได้ไปก่อนหน้านี้ ที่จริงแล้วเป็นของพวกเรา ไม่ทราบว่าจะคืนให้พวกเราได้หรือไม่ ของพวกคุณ ใช่ๆ ของพวกเรา คืนให้พวกเราได้ไหมขอรับ เฮ้อเฮ้อ เข้าใจผิดแล้วล่ะ ผมต่างหากเจ้าของที่แท้จริงของมัน บายบายนะ อะ อะ เอ๊ะ ทำยังไงดี เขาไม่ยอมคืน จะทำยังไงได้อีกเล่า ประมุข เจ้าสำนัก เรื่องถุงหอม ได้ความว่ายังไงบ้างคะ เฮ้อ อะ เงาหลังนั่น มันท่านไม่ใช่เหรอ ท่าน เธอคงไม่ได้หมายถึง ท่านผู้นั้นที่มอบถุงหอมให้เธอใช่ไหม ท่านผู้นั้นนั่นแหละ เงาเบื้องหลังนี้ของเขาฉันไม่มีทางลืม เอ๊ะ พวกท่านได้พบหน้ากันแล้วเหรอ อธิบายกันไปมา ท่านต้องผิดหวังกับพวกเรามากเป็นแน่ วาสนาที่ประทานให้กลับไม่อาจรักษาไว้ แถมยังสร้างปัญหาใหญ่ขนาดนี้ ที่ท่านสัญจรไปมาในครั้งนี้ก็เพื่อสะสางเรื่องราวทั้งหลายที่เราก่อไว้สินะ พร้อมกับรับถุงหอมกลับไปด้วย เฮ้อ พวกเรามันช่างไร้วาสนา ไม่ทันรู้ตัวหน้าหนาวก็เกือบหมดแล้ว แต่ฉันไม่อยากไปไหนเลย อยากนอนอาบแดด เป็นปลาเค็มตากแห้งทุกๆวัน แต่ว่าไปช่วงนี้จงชิงดูแปลกๆ ออกจากบ้านเช้ากลับบ้านค่ำ แถมยังชอบนั่งยิ้มโง่ๆอยู่คนเดียว อาจารย์ โอ้โห หนุ่มน้อยผู้มีความรักซะแล้ว มะ ไม่ใช่ บ้าที่สุดเลย มันเขินนะ ดอกคาโนล่า สุดเด็กนี่ แต่วันคืนไม่ได้เป็นเช่นนั้นนานนัก พักหลังจงชิงไม่ได้ออกนอกบ้านอีก จงชิงมาดื่มด้วยกัน อาจารย์ ก่อนหน้านี้อาจารย์ไม่ยอมให้ผมดื่มเหล้าไม่ใช่เหรอครับ ตอนนี้ดื่มได้ คนเรามีชีวิตอยู่บนโลกย่อมต้องมีเรื่องที่ต้องประสบ ต่อให้ผ่านพ้นไปไม่ได้จริงๆ ยังไงก็ต้องมีวิธีแก้ปัญหา เอ้า สรุปมีเรื่องอะไร พูดให้อาจารย์ฟังสิ อาจารย์ ผม ผมชอบเบิ้งเทียนมากจริงๆนะ พวกเราคุยกันแล้วด้วยว่าถ้าโตกว่านี้อีกนิด ผมจะไปขอเธอแต่งงาน แต่ว่า แต่ว่าอาของเธอขัดขวาง เขาบอกผมว่าเบิ้งเทียนเป็นลูกสาวของตระกูลร่ำรวยแห่งหนานซา ไม่เหมือนคนรากหญ้าอย่างผม ผมเจ็บปวดจังเลยอาจารย์ หัวใจของผมแตกสลายเป็นล้านล้านชิ้น เขาบอกว่าผมเป็นแค่ไอ้สวะ แล้วก็ขู่ด้วยว่า ถ้าผมไปหาเบิ้งเทียนอีกเขาจะตัดขาผมจงชิง เธอไม่ได้เป็นเพียงลูกศิษย์ของฉัน แต่เธอยังเป็นญาติอีป้านั่นบังอาจว่าญาติของฉันเป็นสวะ ใครมันจะไปทนได้ ไม่ต้องร้อง อาจารย์จะช่วยเอง ตระกูลร่ำรวยใช่ไหม ขอดูหน่อยเหอะว่าร่ำรวยสักแค่ไหน ฤดูใบไม้ผลิมาถึงเมื่อไหร่ อาจารย์จะพาเธอไปสู่ขอนางเอง ใต้เตียง มาสิ ถมถุยกันนักใช่ไหม พ่อจะเอาเงินไปเททับ ให้สำลักตายแม่งเลย ท่านมีอะไรจะรับสั่ง วางงานไว้ก่อนครับ พวกคุณไปนาซากับผม เรื่องค่าตอบแทน รับรองว่าพวกคุณไม่เสียเปรียบ ท่านเกรงใจเกินไปแล้ว ค่าตอบทงตอบแทนอะไร พวกเราไม่เอา ธุระของท่านก็คือธุระของเรา วันนี้วันดี ออกเดินทาง จูโหลหลงไปด้วยเหรอ ท่านให้ฉันมาควบคุมสถานการณ์ แกไปบังคับม้า อือท่าน รอเดี๋ยว ผู้เฒ่าหวัง ได้ยินว่าพวกท่านจะไปทำธุระที่นานซา ฉันก็เลยมาถามว่าต้องการให้ฉันไปด้วยไหม ถึงยังไงฉันก็อยู่บ้านเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรทำ ไปเป็นเพื่อนท่านได้ อยู่มานานเลยเข้าใจโลกมากกว่าใครสินะ ถ้ามาได้ก็รบกวนด้วยครับ โอเค คนมากันครบแล้วก่อนเดินทาง ผมคงต้องเตือนทุกคนไว้หน่อย หนทางนี้ยาวไกล ในโลกผู้บำเพ็ญเซียน พวกเราเป็นเพียงคนธรรมดาต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนให้มาก พยายามไม่ก่อปัญหาเข้าใจนะครับ แย้มยิ้มให้กัน เข้าใจ Go นานซาทิวทัศน์นอกเมืองสวยมาก ทะลุมิติมานานขนาดนี้ นี่มันเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ออกมาข้างนอก หยุดก่อน หยุด มีเรื่องอะไร หลี่อี้หาน ราชา ฉันอยากติดรถพวกนายไปหนานซาด้วย แน่นอนว่าไม่นั่งฟรีๆ ตลอดเส้นทางมีโจรภูเขามากมาย ทั้งยังมีผู้บำเพ็ญที่ออกปล้น ถ้าให้ฉันนั่งไปด้วย รับรองว่าคนธรรมดาอย่างพวกนายจะปลอดภัย อ้อ แม่นางเป็นผู้บำเพ็ญสินะ จะไม่มีปัญหาใช่ไหม บอกตามตรง ปัญหามีนิดหน่อย แต่ก็น้อย เพราะว่าฉันฆ่าพวกมันทั้งหมดทิ้งไปแล้ว ยกเว้นว่าพวกมันจะส่งกำลังเสริมมาอีกนะนะ อืม จริงใจดี พวกคุณไปด้วยก็ได้ แต่เรื่องเสี่ยงอันตรายแบบนี้มันก็ต้องมีค่าตอบแทนใช่ไหม นายต้องการอะไร ห้าร้อย ไม่สิ พันหนึ่ง นี่ตั๋วเงินพันเหรียญทอง ใช้ได้กับทุกร้าน เรียกน้อยไป ในรถม้าคันนี้ นอกจากผมแล้วก็มีจู่โหลหลงที่แรงกำลังยังดี ที่เหลือก็มีแต่คนแก่กระดูกเปราะ คุณสัญญาแล้วนะว่าจะไม่มีปัญหา อย่ามาหลอกกันนะไม่ต้องห่วง ต่อให้มีปัญหาจริงๆ ก็จะไม่ทำให้พวกนายเดือดร้อน เอ๊ะ คุณบาดเจ็บนี่นา ผมพอจะรู้วิชาแพทย์อยู่บ้าง ให้ผมช่วยดูไหม ช่างมีเมตตา กับผู้น้อยที่ปัญญาไม่กว้างขวางเช่นนี้ ท่านก็ยังคงโอบอ้อมอารี ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ ปุถุชน แต่นี่ไม่ใช่บาดแผลธรรมดา ขอรับน้ำใจไว้ด้วยใจก็แล้วกัน อืม ก็ได้ ยายเด็กนี่ไม่รู้จักของดี ผ่านแล้ว ผ่านวาสนาครั้งยิ่งใหญ่ พวกท่านไม่ต้องสนใจฉัน ถ้ามีปัญหาฉันจะจัดการเอง ได้ยินว่าสตรีเป็นเหมือนเสื้อผ้า ส่วนพี่น้องนั้นคือมือเท้า คิดไปคิดมา ฉันก็มีเจ็ดแขนแปดเท้า เปลือยกายวิ่งไปมาสิบแปดปีแล้ว หากใจไม่เหี้ยมจริง จะสามารถครองตนเป็นใหญ่ในพิภพได้เยี่ยงไร บนโลกใบนี้พวกเราเชื่อถือเรื่องเงินตรา พูดอะไรของพวกมัน ไร้สาระ จับใจความไม่ได้เช่นนี้ มันคือโจรภูเขา แถมในกลุ่มยังมีผู้บำเพ็ญด้วย ไสหัวออกมากันให้หมด แม่นาง แม่นางถึงเวลาโชว์ฝีมือแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงสำคัญ พวกนายอดทนอีกหน่อย ขอเวลาอีกเพียงครู่เดียว แล้วฉันจะออกไปจัดการให้ ท่านเอาอย่างไรขอรับ จะเอายังไงได้อีก ก็ต้อง ฮ่าฮ่าฮ่า พี่ชายทั้งหลาย ในถุงนี้มีร้อยเหรียญทอง คิดซะว่าเป็นค่าผ่านทางนะครับ เฮ้อเฮ้อ คุยง่ายดีนี่นา แต่นอกจากเงิน ฉันสนใจในตัวนายมากกว่า อะ อันนี้คงไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นก็จงตายเป็นผีเฝ้าที่นี่กันให้หมด บะ ทุกคนอดทนไว้ แค่แป๊บเดียว แค่รอให้แม่นางคนนั้นพร้อมเท่านั้น ฮึ ฮ่า เฮ้อ เฮ้ย ฮึบ ฮู้ โอ้ พวกเราเป็นคนธรรมดาที่เผชิญหน้ากับโจรภูเขาแบบนี้ นิ่งสงบไปหรือเปล่า นั่นน่ะสิ ท่านต้องการให้ใช้ชีวิตเยี่ยงปุถุชน พวกเราติดตามท่าน ก็ต้องให้ความร่วมมือกับท่าน ซ่อนตัวตนที่แท้จริงไว้ ดูท่านเป็นตัวอย่าง นั่นแหละท่าทางของคนธรรมดากำลังเผชิญหน้ากับโจรภูเขาที่แท้จริง เข้ามาสิวะ ไอ้สวะ อย่าหนีนะ แล้วพวกเรา ใครก็ได้ อะเฮะ อะเฮะ ช่วยด้วย อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา โห แบบนี้สินะ ชิงแก่รสจัดจ้าน กลัว ฉันกลัวมาก ฉันเป็นแค่คนธรรมดา ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วย อย่าเอามันมาชี้หน้าฉันสิวะ เจ้าพวกนี้ สมแล้วที่อยู่ข้างกายท่านมาเนิ่นนาน พวกเราต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ช่วยด้วย อย่าเข้ามานะ น่ากลัวจังเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย หลายปีมานี้พวกเราดื่มน้ำเปล่าตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่กลัวล้มตาย กลัวเพียงส่างเมา ยอมหัวขาด ยอมเลือดไหล แต่ไม่อยากได้กางเกงในสีขาว แม่นางเจี้ยม คนธรรมดา สุดท้ายก็เป็นแค่คนธรรมดา ไม่เข้าใจจริงๆว่าพวกนายเอาความกล้ามาจากไหน เดินทางออกจากเมืองเจียงผิงไปนานซา นี่สินะที่เขาว่า ลูกวัวเกิดใหม่ไม่กลัวเสือ อาฉันเพิ่งเคยออกนอกเมืองครั้งแรก แต่ก็ถือว่าโชคดีในสถานการณ์แบบนี้ไม่มีล้มตายก็เรื่องหนึ่งละ กระดูกแตกขาหักยังไม่มีสักคน โดยเฉพาะท่าน พื้นรอบข้างมีรอยบากเยอะขนาดนั้น แต่กลับไม่มีสักรอยที่เฉือนถูกเนื้อตัว ขึ้นรถกันได้ ฉันสงสัยจริงๆว่าคนธรรมดาอย่างพวกนายทำไมไม่ฝึกบำเพ็ญ แต่อายุปูนนี้กันแล้ว ฝึกไปก็เท่านั้นแหละ ดีที่พวกท่านโชคดีที่ได้ฉันร่วมทาง ไม่อย่างนั้นพวกท่านคงไม่เหลือชีวิตไปเสี่ยงโชคต่อกันแล้ว เยนี่ยุ่งกับอะไรไม่ยุ่ง ดันมายุ่งกับแพ้ตกสะเก็ด ถ้าฝึกได้ทำไมฉันจะไม่ฝึกล่ะฟะ ไร้รากจิต สวะ ฉันเคยทดลองสอบเข้าสำนักชิงซานด้วย แต่ดันไร้พรสวรรค์ ไม่ว่าจะไปทดสอบกี่ครั้งก็ล้มเหลว ถึงไม่รู้ว่าอีกหน่อยระบบจะช่วยปลุกรากจิตให้ได้หรือเปล่า พลังกดดันเมื่อกี้มัน ขึ้นรถเถอะ ผมฉันเสียทรงไหม คิดไปเองเหรอ ดึงหน่อย คนธรรมดายังไงก็เป็นแค่คนธรรมดา ถ้ามีจิตคิดพัฒนาตนสักหน่อย ก็ไม่ต้องตกอยู่ในสภาพนี้แล้ว ช่างเถอะ เดินทางต่อดีกว่า เอาละค่ะทุกคนเราคงต้องจบกันไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ